สวัสดีค่ะ หญิงเองนะคะ จากเพจประกันสุขภาพห่วงใยใส่ใจกับหญิงหญิงค่ะ วันนี้นะคะหญิงจะพาลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าของหญิงเอง มาถึงที่เลยนะคะว่า เอ๊ะ เพราะอะไรลูกค้าคนนี้ หนึ่ง ถึงเลือกซื้อประกันกับเพจประกันหญิงหญิง สอง ทำไมถึงตัดสินใจซื้อประกันสุขภาพให้กับครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หญิงอยากจะมาขออนุญาตแม่อ้อยนะคะ มาแบ่งปันให้กับคนที่เข้ามาดูเพจหญิงหญิงนิดนึงค่ะว่าทำไมแม่อ้อยหนึ่งถึงเลือกซื้อประกันกับเพจหญิงหญิง แล้วก็สองทำไมถึงตัดสินใจทำประกันสุขภาพ ไอเฮลตี้ ให้กับลูกๆค่ะ อย่างแรกเลยอะค่ะ ที่หญิงได้ยินแม่อ้อยเคยบอกหญิงเนาะในเรื่องของสุขภาพของแม่อ้อยเอง ไม่ทราบว่าแม่อ้อยป่วยเป็นอะไรคะ
ค่ะ เป็นโรค เอ่อ เอส แอล อี อะค่ะ โรคพุ่มพวง
อ่าเป็นโรค เอส แอล อี ก็คือโรคพุ่มพวงแพ้ภูมิตัวเองเนาะ
แพ้ภูมิตัวเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นมากี่ปีแล้วคะแม่อ้อย
อ่า รวมแล้วก็ สิบ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีใช่ไหมคะ ซึ่งพอเป็น เอส แอล อี แพ้ภูมิตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะทำประกันสุขภาพให้กับตัวเองได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นแม่อ้อยเคยบอกกับหญิงว่าดูแลคุณแม่ค่ะที่เป็นผู้สูงอายุป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ
โรคไตค่ะ
โรคไต แล้วอันนี้ค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงไหมคะโรคไต
สูงค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็หลายตังค์อยู่ แล้วค่ายาเบ็ดเสร็จแล้วเดือนต่อเดือนก็ประมาณตก ห้าหมื่น
อาสิ่งที่หญิงได้ยินจากแม่อ้อยนะคะหนึ่งหญิงได้เห็นว่าแม่อ้อยเนี่ยอยากทำประกันสุขภาพหรือว่าประกันชีวิตเป็นมรดกให้กับลูกแต่ในเรื่องของการติดสุขภาพค่ะไม่สามารถทำประกันได้ในตอนนี้และเห็นความสำคัญพอหญิงคุยรายละเอียดแม่อ้อยก็นึกถึงลูกขึ้นมาทั้งสองคนเนาะแม่อ้อยมีลูกอยู่สองคนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อาแล้วทำไมแม่อ้อยเนี่ยถึงตัดสินใจทำประกันสุขภาพ ไอเฮลตี้ ให้กับลูกทั้งสองท่านล่ะคะ
ก็เพราะว่าตัวเองด้วย
อา
ที่ว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็แม่ด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ เราทำไว้ให้ลูกก่อน
อืม
ก่อนที่ว่า เอ่อ พอไปตรวจสุขภาพแล้วเกิดอะไรขึ้นมา
อืม
ประกันก็รับไม่ได้
อา
ใช่ไหมคะ
ใช่เลย อยากจะบอกทุกท่านนะคะที่ชมเพจหญิงหญิงอะค่ะว่าอยากจะให้ทุกคนน่ะค่ะลองฟังหัวอกของคนเป็นแม่ ซึ่งแม่อ้อยเองก็อยากมีสวัสดิการประกันสุขภาพหรือมรดกให้กับลูกเช่นกัน แต่ไม่สามารถที่จะมีได้ แล้วก็เห็นถึงคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคไตและค่าใช้จ่ายสูง จึงตัดสินใจทำประกันสุขภาพ ไอเฮลตี้ ให้กับลูก
ใช่ค่ะ
เป็นทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกได้
ใช่
ก่อนที่ลูกจะมีโรคประจำตัวอะไรในอนาคต ซึ่งมันไม่แน่นอนเนาะ
ใช่ ใช่
และเห็นว่าซื้อประกันไปแล้วประมาณกี่วันคะ เห็นน้องเกิดอุบัติเหตุ
เออ อาทิตย์หนึ่งอะค่ะก็
ซื้อประกันไปได้เจ็ดวัน
ใช่ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุตรงเท้ากระดูกหัก
อา ค่ะ กระดูกหักเลย
ใช่ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ครั้งแรกก็เยอะมาก
เยอะมากเนาะแล้วก็ต้องใส่เฝือก
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เป็นเดือนเลย นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่แน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
ทำประกันไปได้เพียงเจ็ดวันก็สามารถเบิกในส่วนของอุบัติเหตุได้แล้วเนาะ
ได้เลยค่ะ พอไปเคลมปั๊บ
ค่ะ
ได้ปุ๊บเลยค่ะ
โอเค
ไม่ต้องคอย <chuckles>
โอเคค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกถามแม่อ้อยนิดนึงค่ะ ว่าทำไมแม่อ้อยถึง คุยโทรศัพท์กับหญิงเบื้องต้นเนาะครั้งแรกเรายังไม่ได้เจอกันมาก่อนนะคะหญิงเป็นคนโทรหาแม่อ้อยก่อน
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็คุยรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับประกันสุขภาพ ไอเฮลตี้
ค่ะ
แล้วเราถึงมาพบกันที่บ้านนะคะ
ใช่
ทำไมแม่อ้อยถึงตัดสินใจทำประกันสุขภาพกับหญิงถึงสองเล่มกรมธรรม์ให้กับลูกทั้งสองคนทำไมถึงเลือกหญิงอะคะตอนนั้น
เพราะน้องหญิงอะดูแลดีด้วย
อ่าค่ะ
ดูแลมาตลอดไม่ว่าเรื่องอะไรถาม อ่า เรื่องนู้นเรื่องนี้น้องหญิงตอบได้หมด
อ่าตอบรายละเอียดเนาะ
ใช่ ได้รายละเอียดได้ครบครัน
ค่ะ
แล้วก็การเคลมการอะไรพอโทรหาน้องหญิงปั๊บ น้องหญิงก็จัดการให้ได้ทันทีเลย
อ่าโอเคขอบคุณแม่อ้อยมากเลยค่ะก็คือในเรื่องของการตอบข้อมูลที่ชัดเจน
ค่ะ ใช่ๆ
แล้วเวลาเกิดการเจ็บป่วยโทรมาติดต่อหญิงก็ดูแลประสานงานแล้วก็รับ่สายได้เร็วทันท่วงทีก็วันนี้ขอบคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันเป็นลูกค้าคนหนึ่งนะคะที่หญิงรู้สึกว่าแม่อ้อยเนี่ยเป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
มีวิธีคิดในการเลี้ยงลูกที่เราแบ่งปันกันเนาะเพราะหญิงก็มี่ลูกอายุหกขวบแม่อ้อยก็ลูกใกล้จะเรียนจบมหาลัยแล้ว
ใช ค่ะ ใช
ก็มาดูวิธีการเลี้ยงลูกของแม่อ้อยแล้วก็ครอบครัวแม่อ้อยอะค่ะ
่ ค่ะ
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะถึงแม้ว่าแม่อ้อยเนี่ยจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงแต่จิตใจของแม่อ้อยเนี่ยแข็งแรงมากแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการเลือกแบบประกันให้กับลูกทั้งสองคนแล้วก็ซื้อประกันให้กับแฟนด้วยในส่วนของโรคร้ายแรง
ค่ะ ใช่ค่ะ โรคร้ายแรงค่ะ
นะคะ วันนี้ขอบคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันแนะนำให้กับเพจหญิงหญิงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ